ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ เปิดเลขมงคล 12 ราศีประจำเดือนธันวาคม 2566 ไปดูกันค่ะว่าแต่ละราศีนั้นจะมีเลขมงคลอะไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ชาวราศีมังกร เลขมงคลในเดือนธันวาคมคือเลข 57 ชาวราศีกุม เลขมงคลในเดือนธันวาคมคือเลข 36 ชาวราศีมีน เลขมงคลในเดือนธันวาคมคือเลข 86 ชาวราศีเมษ เลขมงคลในเดือนธันวาคมคือเลข 22 ชาวราศีพฤษภ เลขมงคลในเดือนธันวาคมคือเลข 67 ชาวราศีเมถุน เลขมงคลในเดือนธันวาคมคือเลข 17 ชาวราศีกรกฎ เลขมงคลในเดือนธันวาคมคือเลข 28 ชาวราศีสิงห์ เลขมงคลในเดือนธันวาคมคือเลข 59 ชาวราศีกัน เลขมงคลในเดือนธันวาคมคือเลข 66 ชาวราศีตุล เลขมงคลในเดือนธันวาคมคือเลข 10 ชาวราศีพิจิก เลขมงคลในเดือนธันวาคมคือเลข 14 และชาวราศีธนู เลขมงคลในเดือนธันวาคมคือเลข 77 ค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ